สบายดีพ yeah! ี่น้องทางท้ายสบายดีย่างสาวๆพี่น้องมาพบกับสองน้องอ่อนสองซูนิช่นเคยพี่น้องวันนี้ยางพี่น้องยางออกมื่อนาเนาะไปห้าบิึงอันเขาในนาก็พี่น้องโม่ไม่แม่นม่ไม่แมอันมันพอเกี่ยวจะมันอันนี้แล้วว่าเลี้ยงอันอ้อยสบายดีพี่น้องยางก็ไปกับอันนี่มากับเสารดีมแล้วก็ไม่ในี่เลี้ยงไม่เนี่ยหน่อยก็เบาปันห้องทั้งหนาวพี่น้องเปนยางไปก่อนแหละ สบายดีเด้อพี่น้องเไปเบิ่งหน้าไปเบิ่งหน้าก่อนเบิ่งในเขาเป็นตายแล้วไปจอมหน้าหน่อยเอาเหย้อลงแล้ววะจ๊ะเขาสวรรค์พวกเจี๊ยบนะพี่น้องมันเหลืองแล้วเหลืองเหี้ยมัหลืงเนาะโบเขาไพ่กับเรื่องนะพี่น้องปีนี้เบิ่งแต่หัดแต่แท้ฟ้าไทยใบเรืองพมาเลยนะเด็กน้องหนักมาพี่น้องบพวกนี้มันจะเป็นมันหนักมันจะบ่มีนะเด็กน้อง ขัวคือเกาน้องบางคนก็บ,บอกกาได้พี่น้องเอ้ยแต่คนทา,บาทาบะดูแทบแบนหัวยก็จอดสิ่พราะว่ายางปายางใหม่เนาะแต่าทางไปเมื่อนานนะพี่น้องอบางคนเขาก็กลัวสะพานไม้ไผ่หอมทอนนี้แหละเพลงปูจานตกลงไหม โอ้ป้าหนาวหนามาได้ี่นอนเห็นบ่ะพูดนะวรูจะตึกสะดุ้งได้อีบร้อเนาะตุ้มลงนี่หายหายได้อ่อนจะตึกสช่างพี่น่นอนในครัวทางเลยปกติทางรถเที่ยวขามขามยามแล้วหมูอีกแล้วนะจ๊ะ มาหนา้นเนี่ยอ้าผมคือเป็นจังสิกันพี่จังว่าเปียผมออกพี่น้องตอนนี้ก่ะมาฮอดหน้าเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเหม่ยเหม่ยกับฟังเสียงเสียวเลยพี่น้องเด้อหน้ามันไกลเกินนะพี่น้องเขาหน้าให้นี่โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยถอกแล้วถอกหนึ่งสองสามถอกและสามก๊กปลื้ยพี่น้องเนี่ยลาใหญ่เหลืองอย่างเงี้ เหลืองกระโดกระเดียสิได้กินขขาวอยู่บ่พี่น้องปีนี้พี่มาโหดหายชน้อพี่น้องเนาะฟังไทยก็คือกันอยู่บ่พี่น้องมองแน่เขาหน้าพี่เป็นแนวนี้พี่ว่าเป็นจังซีแต่ละปีหน้าเน่าไปแล้วอยู่ไปหน้าอยูุดน,น้ำเมี่ยงเนาะสวัสดีครับไม่เลื่องไปหน้าไปหาตึกสะดุ้งพี่น้องอ่อนเนาเบิ่งหน้าอ่อนผุ เบิงแล้วก็แห้งทอแทถะพี่น้องนี่ยหย่าก็บ่เป็นนั่นป้าในพี่น้องไฮไลทแห้งเหลี้ยงแบงกับแบงมึงในหย่าเต็มอยู่เลี้ยงกับเลี้ยงเป็นทุกคนสี้อเลี้ยง่านหน้าได้เลยน่ะ พุกิชดีมไปนานแล้วพี่น้องพอให้พี่นอะเต่าเมย์เมือ่อกี้สิพาวแล้วมาเลาะเบิ่งหน้าแล้วพี่เนอะหลังจากฝนตกมามันก็นมีอยังดีขึ้นอ,อย่างบอกว่ามาเบิง่งจอเบิ่งแล้วแต่ไหนก็นยังแบบพี่นนองมันฉีเอ,อื้อนแบพญาดเขานะพี่น้องเนาะแบบมันตะกี้หน้าอ่อนมันบ่เคยเป็นแบบนี้มาบ่าบาเคยเป็นแบบนี้หยากขาโบได้แบบนี้แล้วก็เขาก็เขียวงามเนาะมาปีนี้เขาโบค่อยงามเนาะเมือ่อไหร่ะ ขเจาะเข้ามาเบื้องหน้าขเจาะพี่น้องพี่น้องงี้ทั้งกลางปกติเขามันจะสูงกว่านี้อันนี้รู้สึกแบบมันหยอลงแล้วพี่น้องเนาะอ่อนมันมันหน,น,น,นาจะเป็นพญาติเขาเนาะพี่น้องแต่แล้วปีนี้สีได้เขาอยู่บ่เนาะให้เนี่โอเคพี่น้องให้เริ่มงามเรื่มเขียวมันจะมีอยูสองสามไฮที่ยังเลืง้งแล้วก็หยอลงเห็นผูก ให้น้ำสิแตกต่างเลยพี่น้องให้บมดเรื่องเลยพี่น้องแล้วก็ให้ไงเนี่ยค่ะอันนี้ปกติให้ไงีนน้ำน้ำที่เต็มเวลาฝ้นตกนีนน้ำเต็มเลยพี่น้องแต่ปีนี้น้ำโบมีอู้ยึ่อว่าฝ้นต๊กนักเติบได้ว่าวังพายุเขาวันที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามเลพี่น้องอ้ยแต่เลือดใจนะพี่น้องเนาะปกติแถวนี้คือเขียวเขียวสู้หมดหละอันนี้เราปัญหาเป็นพญะาเขาแล้วมันติดติดกันมานะพี่น้อง ปูไฮนะหเหี้ยงเรือเดี๋ยวไปเปลืองไฮนั่นะนะพี่นอ้องไฮแถวนี้โอเคแล้วพี่น้องเคี้ยวเนี่ยลำกอก็โอเคแตกแหละเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่องไ้นะั่นพี่นอ้องออกมาหยอกมายามให้เผาในหนาพี่นอ้องเอ้ยบางแนวเป็นจังสีแล้วคะ่ะบางแท้บางว่าบางแนี่เนี่ยเป็นวางทั้งกลางอยู่พี่นอ้อง องซ่มองตามบู๋หายในยเหลืองอ๋อทอทอแท้พี่น้องปูบมองมาบางไงไหนดูที่หายนนหนามมีว่ะพี่น้องเอ้บางไงก็มีบางไงก็บู้มีฟาดหายในหย่ยอเขาเลยพี่น้องเอ้ย่ยมันแตกต่างกันเลยพี่น้องเนี่ยแบบเป็นวิสีตายแบบมันเหลืองมันแดงล้วมันแบบมีใบแต่ตายนะพี่น้อง เป็นดึกสีและน่องเนี่ยเลี้ยงแท้ๆนะปกติมันตองแตกอันนี้แล้วได้ในพี่น้องมันในหย่อลงแบบโบสูงต่ำเลยมึงเนี่ยอู้หูิเตข่ากินอย่างอ่อนนะพี่น้องสร้างมาเป็นอันนี้เนาะเห็ดหน้าเนกับไว้วาว้สีบ้างว่าสีคล้ายขอคล้ายเขาเล้เพ็นน้องเห็ดกินในใน้เหือในด้ครบใน้กลัวมันเจอกับแบงไรหพี่น้องทุกนตางบ้านแบงห้พี่น้องพี่น้อง อันนี้รถคึ้สีว่วงเลยชงใช้สีเดือสื่อเขากินอยู่เดอ้อพี่น้องเดอ้อแต่นายประทางอันทางหน้าฝาหวัวเนี่ยคุณซื้อว่าอยากเป็นอยากเป็นหายบบอันนี้เป็นโรคร้ายเด้อพี่น้องสีเดืสื่อเขากินแล้ว ให้ใน,นปกติก็สับแล้วก็ซูมมึงเนี่ตายเลี้ยงอ่อนโยนเจ้าให้นี่ก็ผู้มีนา,าพนังย,ยุ่เิที่ยใหญ่มาพาเอฟซีมมาเบิร์นเขาอนพี่น้องมาเบิ่งนเขาเลนหน้าเขาก่อนสำคัญแต่ได้บ่มผ่าบ่ได้เขาย่าได้สืบเขากินกับเสียเงินที่ซื้อคะพี่น้องอันนี้เหตุการว่าสิทธิ์บงได้กินขอกินเขาที่เป็นตายว่ะในภารกิจภารกิจเนี่ย เออไม่ไปนอนพักกันหน่อยได้ cố ก ắ n g หน่อยพี่น่อยอยู่ในป่าเขาโมนี่หน่อยแห้งนี้ปกติมันจะผีขึ้นผีอะไรได้พี่น้องขึ้นสูงเสมืออ่อนนี่อันนี้มัน n h อลงนี่เนี่ยอ่อนก็จะเข่าเหี้ยนแล้วมันที่ยาสองก็จะเข่าเหี้ยนปกติเลยเห็นประกาศได้นะน้อพี่น้องเนาะ Đã leo lọ bưng hay nào các vị lọ bưng nó cả sĩ pH nó mạnh pH nó mạnh mà hại mà kèm vì nó Phải ố bằng thôn nằm nhỉ chỉ cứ đồng nó hay áo sao yên yên Ui ừ. Sợ mà đẹp vì nè Mà ngàm đẹp vào khăn ไาพี่น้องคืนเที่ไปหาหาน้าใหม่เนา่เอามาเบืองมาอันนี้อยู่หนาบ่ามารถลุกแต่โบเขาเข้ามาเลี่ยน้พี่น้องเนาะตามเวนตามกรรมพี่น้องตามเวนตามกรรมลุกกระจนนือแต่ทีก็มาลุกหนาลูกหนาอย่างทีมว่าเป็นในนั้นเป็นไปหาหน้าใหม่ได้ป็นนี้ได้พี่น้องเด้อหลังจากไปเบืองเขาหน้าท้อแท้แล้วทำไงได้น้พี่น้องมันเป็นแล้วนะพี่น้องเนาะมันเป็นโรค โลเขาหนีแหละพี่น้องเขาเป็นโลเอ้ยเกือบโตจับตตไปฮะจากก็พี่น้อาหะน้หม่ฮะแงมันเมื่อก่้ม่น้องพญางไปก่อนและป่ะพี่น้องเดี๋ยวจวนดูอ่อนกระกลายเสียเขาเหี้ยแล้วนะพี่น้องนาะวันนี้ก็มาเบิ้งให้เบิ้งหน้าเฮา มันเป็นแนวใจเนี่นะพี่น้องแย่กว่าเดิมอีกพี่น้องยังหน่อยก็มีไฮที่ไข่เนี่ยไฮที่มันกราบคือมันเคี้ยวน่พี่น้องไฮที่บอลนี่ก็คือแบบมันหยอลงเลยพี่น้องแบบเข่ามันควรสูงเนี่ยแต่ว่าที่ว่าเลยมันหยอลงมันเตี้ยแล้วมันเป็นสีแดงๆสีเหลืองๆอะเขาไว้กับเทนี่ก็พวกเย้แล้วเนาะเย้ก่อนกับนดคนที่จะซองนี่อ่อนอ่าทีเด็เปิดอต้องเหียนแล้วเนาะ เย็ยนปกติเนาะอยู่ซ้าปปลาวพี่น้องเข้าหงเย็ยนคืดมาเมเลก็เป็นซ้าปีสองนะจ๊ะเดือแล้วพีน้อนี่ยดได้แมตอนนี้เอาเนี้อหน,หน่อยเนี่ยคือบอกขีลาใช่ไหน่น้องเพิ่งนี้ไปแอนา

พี่เนาะเอาเนียงมันเมื่อแกงอ่อนน้ำน้ำโค้งๆนะระว่างมือนะอืมหาขวดถือหม่องมันเนาะเอาเสียมผ่าลงมาแล้วก็แหละเลยเนงมันเป็นเนี่ยมันคือทงใเหนียวหน่อยนะวะเหนียวอ่ะเออฮะอาหารแหละนี่เนียงมันวีดอขพอดีเมื่อทุบๆเอา เอาเอาเสียมนะฝาลงนะเมนปลายมันเขาเอาอะไรบ่อน่นเนาะโม,มอ่อนในปลายมันดวงกัดอ่อนเฉพาะมันแข็งอะดวงกัดเต็มบนอกดวงนะตัวนั้นน่ะหน่านานนนอปลายมันมีแนวกัดเลยนะเช <c oughs> ่นไรหนี่เบิร์ดพ้นนี่ก็ห่าหากลิ่นยาพูนพูนเลี้ยงน้ำพูน,นไปเอา <c oughs> นแล้วอันนั้นกินอ่ะ อาเนียงมันมอแกอ่ะอาเนี่อันนี้งสามนิ่งมะเกลดูกดแก,กแกงนอนนั่นจะเอาอยู่บนนอนนั่นนะ่ะเอาอยู่บพี่น้องนออยู่ไก,ก่เดเอาเนียไปซุป่หน่ตขุ่นรลยฮ เออเอาทำานั่นแหละบ่ออดอกก็อ่คือคือผลไก่ก็กอ่อมันแหละเอาวมือเผาบ่ว่านี่ให้เพิ่นเอาสิเอาอุ๊เตึงๆนวลแดนมันแหนงมันพี่ดอ้องนี่อาแต่แหนงเปลี่ยนจากกินน้องมากินแหนง เบื่อแล้วกินนอพี่น้องอยากกินแหนมได้ไหมต้องเถีงเกี๊ยวดูไม่พี่น้องปลาพี่น้องหน้าไม้จนอยากใหญ่จนอยากเขียวแล้วพี่นองบ่มีคนหาเอาจังเลยเอาน้ำไม้บุ่งมาแห่พันลายๆเยอะน้ำไม้บ่งคืองๆนะพี่น้องน้ำไม้บุ่งกึ่งกันจนหักหลาย ไม่หวยพี่น้อง <laughs> เอาแต่อันนี้มันทำไมเสก้ีมแกงพี่น้องสก้ีมมันสีแกงอันนี้อยากใหญ่พรอาย,ออยุอันนี้พี่น,น,นี่พอดีไปแกงแสบพี่น้องเย้ยทำแบบนี้พอดีแกงแสบอันนี้ยังบบปันใด้แต่ว่าอันนี้หน่อยมันบ่คอยเห็นบ่คอยล้านอยู่ช่วล้าน,นสียู่ตรงเถิงเอาบบได้พี่น้องเลยทำมาแกงตอนนี้ก็กำลังเมื่อเนาะนี่ได้หน่อไม้มาเหมือนสก้อครีมันแกงพี่น้อง ก็สีเก็บพักก well, ันเยงในหนาเนาะเก็บไปหาเก็บทางหนากันเลยพี่เนาวมาเสื้อเมื่อพัดขึ้นพ้นมาอะเลี้ยวจิตตกอี่แล้วว่เนาะพี่นนอะกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งห้เบิ่งหน้าหาหน่อไม้เมื่อกีเฮ้อเดี๋ยวห้องกินได้ขาดหนึ่งนะพี่นนองสุ่มกินซุ่มกินแซ่บกับแซบเดมเมื่อไรพี่เนาะทำไมเสียทงยางบ่มีกระตาบุญที่กระตามาดิพี่นนองกลับบ้านกลับบ้าน เบื่อแล้วกินนอเลยกินแนงนั่นแนงหน่อยๆเพอเดียทุบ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 ปอกเลยทุบแล้วพี่น้องแสบแล้วก็เก็บพักขยเนในนามาใส่ทรไล่ๆมันก็หอมๆกินได้หลายคนหีงแสบนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อ่อนกับฟ้าไว้ทันี้ทามาก็ครย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง <bail iff> แจ้งเตือนเด้อพ so ี่น้องเด้อเพื่อจะได้เป็นเหม็นแหลกพี่น้องไปเพาะกันไม่คลิปหนาพี่น้องบายยหักอยากกินนอแล้เด้อทุกคน